อ๋ออันนี้กิโลแล้วเหรอเนี่ยครับโอ้โห ตัวใหญ่ตัวหลวง แต่ <laughs> คนเดียวเอาผมเป๊ะโอ้โหเท่านี้แต่แต่ครับโอ้ไอ้นี่มันอุ้มขึ้นมาแบบนี้หามกันมาอีเลย เจ้า
ห้าร้อยห้าสิบครับนี่ห้าร้อยห้าสิบ
สวัสดีครับลุงพูน channel เซาะกินเซาะแอวแนวบ้านๆครับเจอกันแทมแล้วครับผมวันนี้ วันนี้เปิ้นลงอ่างสะลวงในครับผมเปิ้นลงอ่างบ้านในเดี๋ยวผมจะฮื้ออย่างครับผม นี่เลยปอดเออดู ดูปลาครับ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวหลวงครับดูตัวตัวปลาเต่าละอ่อนน่ะ เออ ดู อันนี้ปันในก็ครับ อ๋อโต ตัวใหญ่ตัวหลวง <laughs> ดูหาดนี่ก็มีฮะ โอ้อันนี้ป่าอย่างนี้ครับตัวใหญ่ตัวหลวงนี่
อันนั้นปลายี่สกครับ
ปลายี่สกครับโอ้เออดูครับ กะหัวมันนี่ประมาณสักสามโลสี่โลว่าเนี่ยเนาะห้าโลครับเออ ตัวใหญ่ขนาด <laughs> เปิ้ลลงกันเมื่อแต่เจ้าแล้วก็ครับ
เมื่อแปดโมงครึ่งแล้ว
โอ้ผมโมโหนะเพื่อนผมโทรหาตะกี้ <laughs> ก็เลยมาว่า
แต่รถมาตีสามตีสี่แล้วนะ
ครับ
เต็ม
เอา ผมว่า
ม่วนดิ
เอามาดูป่าตั้งเพดีกว่าเนาะ ตัวใหญ่ตัวหลวงครับ ดูตัวนี้กิโลแล้วเหรอครับ <laughs> ดุกรัสเซีย ใจกับปลาจีนกะ ปลาบึกอะครับปลาบึก ตัวแต่ตัวบาทอะ เอามาลุงลังไปละ ปลาบึก ตัวแต่ตัวว่า โอ้โห หามสองเนี่ยมันค่อยแปะ <laughs> ตัวแต่ตัวว่า โอ้โห
สามร้อยเอาน้อง
สามร้อยครับ ตัวใหญ่ตัวหลวง <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันตั้งหลุมดีกว่า ดูเป็นเอาไปไปเดี๋ยวเขาไปสำรวจป่าดีกว่า <laughs> อ๋อก็จะได้ช็อตเด็ดกันเนี่ย โอ้ คนมากันเยอะขนาดเลยครับ ดูนะ <laughs> เอา <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ตอดแหก็ว่าตกจำนี่ครับ
ทอดแห
อ๋อ
ป้าเป็นคนเฝ้ามาไหน
อ๋อเป็นคนเฝ้ามาได้ครับเป่าถ้าตัวใหญ่ตัวหลวงเขาเนี่ย
เดี๋ยวป้าจะดึงก่อนนะคะ
โอ้ อันนี้ปลานิลกะครับ
อันนี้ปลานิล
อ๋อ ตัวใหญ่ตัวหลวงดู
งานควาย
เออ ตัวเมื่อกี้ตะกี้มันขายลงบนสามร้อยครับ <laughs> ปลาอย่างกับหูปลาในก็ไปอย่างหูตัว สามร้อยตัวไปตัวบอดตัวอ่ะ
เขาขายกิโลแปด
อันนี้ปลาบึกเนาะครับ เอา ตัวใหญ่ตัวหลวงตา <laughs> วางครบหมดเนี่ย ดูตรงนี้ก็มีครับเออ นะ แม่นหมดครับตัวใหญ่ตัวหลวง หยอกตัวสิบโลผมหันกันแล้วครับ <laughs> เอา เปิดมากันตั้งแต่เช้าแล้วก็ครับ เอาตีสี่ตีห้าเปิดมากัน ผมมาประขวายแล้วครับสิบโมงก็จะสิบเอ็ดโมงครับเปิดพอเอาไปหมดละ ดูมาดูป่าปะเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ตัวหลวงครับ ดู อ๋อตอนนี้กิโลแล้วเหรอเนี่ยครับ <laughs> สิบโลปะกันเนี่ยตัวใหญ่ตัวหลวงดู
เป็นสาวพุ่นพูละ
เอามีเป็นเป็นหลายปันตัวก็อีเริ่มเหรอครับ ได้กันนักก่อนครับ
หลายกันไม่หลายเขาเอาออกไปเยอะเลยอ่ะ
อ๋อครับ
บนเนาะที่ข้างบน
บางบนตังตังปู้หนึ่งดูเนาะ
บนฝั่งข้างบนฝั่งแขกป่ากับพระเจ้า
เปิ้นประมูลกับครับหรือว่าแย่นี่ครับ
หมู่นี่ของของของหมู่บ้านก็ครับ
อ๋อหมู่บ้านนี่นะครับ เฉพาะหมู่บ้านครับมาเอาเนาะ
เฉพาะหมู่บ้านเพื่อเอาเงินเข้าหมู่บ้านเลยกัน
อ๋อ
เปล่าประกาศ แหนักแห่ป่าทั้งหลาย
อ๋อ ซ่อนก็มีอย่างก็มี ตุก โอ้หลายปันตัวครับ ตียังไม่ได้ท้ายหอนที่เปิ้นเอาออกไปเนาะหนักขนาดครับ พอถอกมุกนี่เปิ้นกำลังกี่เข้ากันอยู่เลยนี่พริกตาแดง <laughs> ย่างป่าด้วยนะครับแม่ <laughs> ย่างปากเปาะน้ำพริกตาแดงเหมาะครับ <laughs> โอ้โหได้แล้วได้แล้ว <laughs> ตอนได้ช็อตเด็ดอยู่ครับ เออ เอาแต่หมูฮีมนี่แล้วแต่ ปลานินครับปลานิน ดู ได้หลายแล้วก็ครับ กำลังมาเนาะโอ้มีป่านี่ด้วยฮะ ป่าใสๆเนี่ย
ปลาเค็ดแก้ว
ป่าป่าเก็บแก้วเลยครับ ป่าชิวแก้วป่าอันเนี้ยกัน <laughs> มาทอดนะครับ
ตากแห้งทอด
ตากแห้งทอดกับแก้มครับ <laughs> กับ
กับเราใจนะ
กับข้าวยังหมูหวานด้วยเนาะ ดูให้ก่อน มาดูให้ก่อน ดู อ๋อถูกตัวเนี้ยตัวใหญ่ตัวหลวงดู ตัวใหญ่ตัวหลวงดูปลานี่ก็มีนะ ตัวใหญ่ขนาดเลย ตัวนี้มีประมาณสักเจ็ดโลป่ะกันเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่ตัวหลวงโอ้โถนี่แก
ได้อยู่เหรอได้ร้อยไปอยู่เหรอ
โอ้นี่ป่าอย่างนี้ครับ
อยู่กันเนี่ยถึงอยู่กันเนี่ย
อ๋อป่าจีนกะ
ห้าโลถึงอยู่กันเนี่ย
อ๋อตัวใหญ่ตัวหลวง
แปลกปลาส้มไหมอ่ะน่ะ
<laughs> แต่ละตัวนี่เจ็ดโลสิบโลนะ
แปลกปลาส้มไหมเหรอ
อ๋อ
นั่งอยู่เหรอ
ลองจ่องอะ ลองจ่องพอหลาบเนาะ เปิดเปิดบ่อหลาบกะ
อัน
อ๋ออย่าพูดเนี่ยป่าเนี่ย
นั้น ป่านี่มัน แปลงปลาส้มตะกะ
แปลงปลาส้มเนาะ
ปลาส้มปลาแดดเดียว
เขาหยอกตั้งตัวกับแปลงปลาส้ม เข้าเสี่ยงเป็นลิตรเลย ไปไปกันต่อครับผมดู ฝั่งบนพวกก็เปิ้ลก็ขายของกันนะครับขายของกันเต็มเลยดูดูรถครับรถจอดฝั่งปุ้นเต็มนะครับตั้งแต่ปุ้นนะครับตั้งแต่ก็ออกมาเต็มเลยครับ ดูเปิ้ลเอาขึ้นมาละ ไปเอาไปดูเปิ้ลเอาขึ้นดีกว่า ดู เดี๋ยวรอเปิ้ลเอาขึ้นมาบนให้ดีกว่าเนาะ หามสองป่ะบอกเป๊ะไป <laughs> เอา ดู เต็มใจตัวเนี้ยนี่ อ้าโต ตัวใบตัวบอด ปันในก็มีฮะ
โลตัวไหนพี่ อันนี้บอกขายครับพี่ เอาไปไปหลวงครับ
อ๋ออ๋ออันนี้เปิดเอาไปปล่อยหลวงไว้เนาะ
อันนี้เป็นปลาจีนเนาะ
ดู
ข้านี่แบบจีน
ปลาจีน
ปลามีราคาไหม ถูกเฮีย
ตัวใหญ่ตัวหลวง
ราคานะครับ
ปลานินปลานินสู้คนตกจำมาได้เนาะคนตกจำได้นัก
ไปขึ้นมาเลย
แต่ละคนที่เป็นหามขึ้นเนาะ มันเป็นอ่างของหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านสะลวงในเนาะ ดูดูปัญหามครับ <laughs> อยู่ในกระสอบเขานะ
สี่โล
อ๋อส่วนนี้อันนี้เป็นขายครับ
เจ้า
อ๋อกิโลเท่าใดนี่ครับ
กิโลสี่สิบเจ้า
โอ้กิโลสี่สิบ
แล้วมาขายยัง
ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ
ตัวใหญ่ค่ะตัวเป็นกิโลเลยค่ะ
ตัวสี่สิบ กิโลสี่สิบ
โอ้โลสี่สิบโลเจ็ดสิบ
โลผมก็ว่า
มาขายหมดไปแล้ว
โซบอ่ะ
ใจแล้วไหนโซบไผ่น้ำหมอ
กิโลเจ็ดสิบนะครับ
กิโลเจ็ดสิบอันนี้อันนี้ไอ้คนขายเนี่ยจะซื้อไปเปิ้ล
อ๋อ
สองสามสี่สี่กิโลเกิง
อ๋อครับ
เจ็ดสี่สองแปดสองแปดสองเก้า
ไม่หลายอยู่เนาะโอ้นี่ปลาจีน
สามแปดแปด
โอ้ปลาดุก
อ่ะเบ้ย
ปลาดุกครับ
อันนี้ของน้อง
อันนี้ปลาจีน
อ่ะ
ปลาจีนบุรีใช่ครับ <laughs> หว่าไปเลยละมาโดนโอเค โอ้โหดู ปลาในก็มีปลาบูก็มีฮะนี่ปลาบู อันนี้ปลาในนะครับ ลาบสกำ <laughs> ทอดได้กันหลายวะครับ <laughs> ได้กันหลายก็ครับ
เดี๋ยวครับ
อ๋อ
มีเรือเปิด
มันมีเหือก็เปิดเนาะ นี่ครับเพิ่นรังสรรค์เมนูกันนี่แล้วฮะหยอกกัน <laughs> ส่วนใหญ่เพิ่นไปค้อนกันฟังพูดเนาะ เยอะขนาดเลย <laughs> โอ้นี่เปิดกำลังเอาป่าขึ้นครับ มาดูมาดูมาดู <laughs> นี่นี่พอพอเปิดเอาป่าขึ้นนี่ดีกว่า <laughs> ตัวใหญ่ตัวหลวง ดู โอ้ ตัวใหญ่ตัวหลวง ตัวก็เท่าละอ่อนนะ <laughs> ตัวเต้ตัวว่ะ ดู นี่กับตัวนี้ตัวหลวงครับ มาดู ตัวใหญ่ มา
แป๊ะกันเนี่ย
ไป <laughs> คนเดียวเอาผมไป
มาถังนะหาม มาหางหามเพื่อ แป๊ะก่อนนะตัวแป๊ะก่อนด้วย
โอ้ โอ้ผมขอถ่ายรูปกันแล้วครับ <laughs> ปอดตัวใหญ่ตัวหลวง <laughs> เน็ตขนาดครับ แต่ละตัวนี่ไซส์ประมาณปุ่นอะ สิบโลซ้ำแบกขึ้นดอยฮะเนาะ <laughs> ถ้ากิ้งลงมานี่ทุกคนนึกป่า <laughs> ลงมาด้วยกันหมดแล้วเนาะ <laughs> นี่นะ โอ้นี่ป่านินครับป่านิน เปิดกำลังเอาขึ้นเนาะ ดู อืม
ลมโว้ย
โอ้แต่กี้ผม ไม่ได้พอนี่คือสักกำได้ ลูกนี่เปิดกับมีฮะหลายตัวอยู่แล้วฮะ สามตัวดู เออตัวใหญ่ตัวหลวง <laughs> อ่า อืม กิโลเริ่มแล้วนี่
เออถ้าจะไทย ถ้าจะไทยแน่ผมจะอุ้มหูพอเนาะ
ได้ครับได้ครับ <laughs> ดูโอ้โทษนี้แต่แต่ครับ <laughs> ตัวใหญ่ขนาด อันนี้ปลาจีน โอ้ เอาไปเนี่ยได้กินแล้วเราไปขายเนาะ <laughs> กินนี่ถ้ากินนี่ต้มนี่กินกันทั้งบ้านเนี่ยหมด <laughs> ปลาบ้วงแล้วครับอ๋อเพื่อไปแปลงปลาบ้วง ให้ผมใส่สนใจอันปุ่นเลยหลับ <laughs> ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยครับ เหมาะแต่แต่หลับ <laughs> มันจันเนาะ โอ้โหตรงที่เพิ่นได้ปลานินเนาะเคย มาเพ่มาเพ่เพิ่นได้ปลานินกันเนาะขนาดตรงเนี้ย ได้หลายกันนะครับหลายโลอยู่ก็ครับ <laughs> ดู หลายอยู่เนาะปลานินร้อนๆนะ ปลาดุกไข่ตัว ปลาดุกไข่ตัว ฝั่งนี้ส่วนใหญ่เป็นปลานินเนาะครับ
ล่านั่นน่ะออกหน้าก้อนน่ะบุกมันน่ะ
โอ้ <laughs> สดไว้พุ่นละ เอาแห่พกเลยกันนี่ครับ <laughs> เอาแห่พกแล้วงมเลยเนาะ ไปแล้ว ตอดแหก็ว่าเล่นน้ำ
แต่ตอนข้าวอาหารขว้าง
เอาขว้างแหขว้างแหใส่ปลาเนาะ
แหแห โอ้ตุ๊ตุ๊ไข่ยำเหกะ
เอาแต่แต่เอาช็อตเด็ดสักคำแล้วครับ
สดเด็ดสว่าง
<laughs> ช็อตเด็ดสายเนี่ยมาขวายครับถ้ามาเจ้านี่ได้ตันได้อยู่
หมดไหน
ครับ
ได้แน่นอน
เสร็จ
นี่มาตอดเตอเออล่ะ
ย่ำต่อเตอเออกันแล้วครับกี้หอนเปิ้นหามมานี่มันจังได้แล้ว <laughs> เอาไปตั้งได้แล้ว
ไปหารถกันปุ่นละ
อ๋อไปปุ่นแล้วครับ แม่เหรอ ตู้ เอา กิโลแล้วเหรอนะครับ หามกันมาหามสองไอ้นี่ไอ้นี่ผมก็เลยตุยมาได้นะ มากับเจ้าแล้วครับ
ครับเจ้าแล้วครับ
อ๋อ โอ้ โหเปิดกับมาได้หกกันนะ ตัวใหญ่ตัวหลวง อุ้มคนเดียวแบบแป๊ะนะนี่เหรอ ตัวแตะตัวว่า โอ้ตำบลผู้เปิดกับขายฮะ ลูกตะเพชรเปิดกับขายเนาะ บรรยากาศข้างบนครับเป็นประมาณนี้เนาะ มีเครื่องส่งเครื่องเสียงมาพร้อม <laughs> ไปหยอกกันแล้วเนาะ <laughs> นี่ปลา ลาบนะครับ
ลาบ
ปลาในเนาะครับ
ลาบปลายี่สก
อ๋อปลายี่สกอ่ะ
ตัวสองร้อย ตัวสองร้อยนี่สองร้อยห้าสิบ
อ๋ออันนั้นจ้ะ
พี่แบงค์เขาไปแลกกินสองคน
ตัวสองร้อยห้าสิบดีกว่า
เนี่ยสองร้อยห้าสิบนะห้ากิโลก่อน
ห้ากิโลสองร้อยห้าสิบอ่ะ
ห้ากิโล
ห้ากิโลนะครับ
โลห้าสิบ
ผมมาตังมาบอกกุ้มนะเสียดาย
กินนี่สองร้อยเนี่ย
กินสองร้อย
ห้ากิโลเหมือนกัน
ห้ากิโลเหมือนกันนะ
เออ ห้ากิโล
ตัวใหญ่ตัวหลวง โอ้นี่มาหำแล้วนี่กับตะกร้าหนึ่งมาหำแล้วดู <laughs> ตัวนี้ต้องไข่เนี่ย ปลาจีนเนาะ โอ้ไอ้นี่อุ้มขึ้นมานะ เออ <laughs> ตัวใหญ่ตัวหลวงนะ แต่ละคนอุ้มมาในตัวในประมาณสิบโลสิบโลเนาะ เอาไปห่อเพื่อนนั้นอันนี้เป็นทางขึ้นท่าแพ
ไอ้น้องๆเนี่ยมันรู้จักชื่อแล้วรู้จักหน้า
สบายนะครับ สามร้อยสักกิโลครับ ไซส์นี่สิบสามกิโลเนาะ
อันนี้มีสิบเอ็ดกิโลสาม ลองจังบอกอันนี้สิ
เดี๋ยวจ้า
เอาตัวได้ไงนะได้ไงนะตัวน่ะ อะไรลองจัง
อันนี้มีสามกิโลแสนเนี่ย
สิบสาม สามนี้นะ
สาม กิโลครับ
สิบเอ็ดโล
สิบเอ็ดกิโล อ๋อ กินทั้งหมู่บ้านไงแล้วเหรอ <laughs> ตัวเดียวได้กินทั้งหมู่บ้านเนาะ
เอาไปลง Facebook แหละ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยห้าสิบครับนี่ห้าร้อยห้าสิบ
ลดลดราคาห้าร้อยเลยห้าร้อยลดไปเลย
อ๋อเกิดการต่อ
ได้ได้ได้ขายละ ถูกแล้วไปลูก
ขายแล้วขายแล้ว เอาเลย
สิบถูกละ
ไปเอาห้าร้อย
โอ้บรถรถผม
ไปเอาแล้วห้าร้อยไป
บรรยาก บรรยาบรรยากาศต่อรองราคาป่าครับ
อันนี้หกร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นเนาะครับ
โลลงสิบสาม
อ๋อ หมดแล้วตัวนี้นะครับตัวใดนี่ครับ ร้อยแปดสิบครับโอ้ เก้ากิโลปลาจีนเนาะ ตัวใหญ่ตัวรอง เออเนี่ยดูปัญหาไปนะ ตอนได้ช็อตเด็ดละที่ไหนนี่ อาโถดู หามกันไหมเลย เจ้า หามกันโอ้โห อันนี้กับปลาก็ครับ ใช่ค่ะอันนี้แห หามสองคนหามได้หามว่า
ไว้นะ
โอ้โหรถมารถมา
มาครับผมมาครับเก็บมันหนาครับเก็บมีทีหน่อยเก็บมาทีเก็บจะหนา
อ๋อ ป่าบ้า เคยได้ยินชักตัว ตัวใหญ่ตัวหลวง นี่ป่าจีนเนี่ยตัวร้อยป่ายแบบมั้งเนี่ยไอ้เพื่อขายกันอะตัวใหญ่ขนาด โอ้ แต่ละตัวนี่สิบกว่าโลเนาะสิบปลายโล แล้วนี่อันเพิ่นจะเอาไปเนี่ยใดกันเนี่ยครับเอาไปขายเนาะครับ
ครับ
อืม
หลายหุ่นอยู่ครับ
หลายหุ่นอยู่ รถมารถมา อ๋อต่อ
น้ำหนักมาค้อนหลังเว้ย
น้ำหนักก้อนหลัง ตัวเตะตัวว่าดะเอาโอ้นี่ประกาศขนขึ้นมาแล้วเนาะ ปุ่นมาแหมแล้ว มาแหมหนึ่งกระชังแล้ว ดู สามสิบโลสี่สิบโลนี่ประมาณแล้วนะอ๋อจ้ะ ที่ที่เรือพวกมันยังมีตัวใหญ่อยู่นะครับ อันนี้มาใหม่แล้วครับ
ค่ะเอาเลยลุง
ตัวนี้ปั้นวะครับตัวใหญ่ตัวหลวง <laughs> กิโลนะครับ
สิบสามโล
สิบสามส่วนใหญ่สิบเอ็ดสิบสามร้อนๆเนาะ อ๋อ ตัวใหญ่ตัวหลวง อันนี้ก็ลาบเหมาะ
ไหน
<laughs> อันไหนครับลาบ
ไปนะเออเออ
ลาบเป็นเดียวอะไรเนี่ย ตัวนี่นี่สามโลป่ะกันเนาะสามโลห้าโลเนาะ
สามโล
ปลา แปลงปลาบ้วงเนาะปลาบึกนี่นะ <laughs> เอาไปเนี่ยอย่างอื่นนี่ก็ ต้มส้มมันจะเฟิงหวะ
ส่งก้างนะ
กลางหนักเหรอ
แต่แบบนี้ด้วย แข็ง
เก่งนะครับ เอา มีการเปิดต่อรองกันเนาะ
โตก็ไม่โตนะผมไม่ได้ทำไข่เนี่ยไม่จ้างไข่
ใครจะได้ก็มาจ้างกัน
ตามตัวพิจารณามันอยู่
อืม
ขายโลได้ก็บอกว่ามาเสียได้ก็มาเสียได้เสียเสียได้ขายเลย
<laughs> เชียร์นี่ขายเลยเนาะ ก็มีครัวขายอย่างกันเต็มเนี่ยครับฝั่งนี้มีครัวขายเนาะของขาย หมูปิ้งหมูย่างน้ำชงน้ำชาก็ว่าไปเนาะ วันนี้เพิ่นล้างเรียบร้อยแล้วเพิ่นเอามาขาย ดู โอ้ <laughs> ตัวเพิ่นเท่าละอ่อนน้อยวะเนี่ย อันนี้โลแปดสิบครับ โลเจ็ดสิบแปดสิบ ราคาก็แล้วแต่เนาะต่อรองกันได้ครับ อ่าตัวใหญ่ตัวหลวงจ้ะ <laughs> ตัวนี้ขายไปแล้วก็ครับ ก็ได้นี่ครับอันนี้
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโอ้ สองร้อยห้าสิบ ตัวปลาเต่าแซลมอนติดฟันเนาะ เพื่อขายไปหมดแล้วเนาะครับ ไป คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แล้วเนาะครับ ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วเนาะเพิ่นเอากันหมดละลุงพูนมาขายเนาะ ก็ยังดีนะครับได้ตันได้หันบรรยากาศที่เพิ่นเอาป่ากันอยู่เนาะ